พี่ครับถามถึงเรื่องร้านตอนนี้ยังดำเนินต่อไปได้ใช่ไหมพี่
ครับ ดำเนินต่อไปแต่ว่าก่อนที่จะเล่าเรื่องร้านอยากขอบคุณแฟนๆก่อน
อืม
แฟนๆพี่ๆสื่อทุกสำนักเลย แล้วก็แฟนๆที่เป็นกำลังใจให้อู๊ดนะครับ พี่น้องครับขอบคุณมาก ตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ถือว่าระดับที่ดีขึ้นแล้วก็โอเค
อืมปิดไปเยอะไหมพี่สาขา
ฮะ ใช่ในช่วงโควิดนะฮะที่ที่เขามีคำสั่งแล้วก็มีประกาศมาว่าร้านที่มันเป็นห้องแอร์ส่วนใหญ่ร้านเราเป็นห้องแอร์ซะทั้งหมดต้องปิดคือปิดจริงๆเลย
เออ
อืม
ปิดโดยไม่มีกำหนดด้วย
อืม
คือเราขออนุญาตปิดแล้วก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับ
อืม
ต้องเป็นอย่างนั้น
แสดงว่าปิดไปเยอะเหมือนกันหลายสาขาเลย
ปิดไปตอนนั้นน่าจะเกือบเจ็ดสิบสาขา
อืม
ที่เราปิดทั้งหมดเลยปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะไหวหรือไม่ไหวอะไรก็ค่อยว่ากันดี
เออ
อืม
รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
แล้วแล้วในส่วนของความดูแลของพี่อู๊ดที่เป็นแบบของพี่อู๊ดเลยมีกี่สาขา
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เข้าของอู๊ดเลยมีอยู่สี่สาขา
อ่า
สี่สาขาที่เปิดใหม่เป็นของเราเองนะฮะก็มีสาขาหทัยราษฎร์แล้วก็สาขาลาดปลาเค้าสาขาเอ่ออะไรนะลืมได้อีกอันหนึ่งสาขาศรีเทพเพชรบูรณ์
เออ
ฮะ
อืม
อีกสาขาหนึ่งมหาชัยมหาชัย
อืม
ว่าตอนที่นั่นแหละฮะจุดเริ่มต้นของการสั่งปิดก็คือที่มหาชัยที่มีประกาศว่ามหาชัยเป็นพื้นที่สีแดงแล้ววัตถุดิบเราอะฝากเอาไว้หรือเก็บเอาไว้ที่นั่นสักส่วนใหญ่มันเป็นโกดังเขาเรียกเป็นโรงอะเนาะที่เป็นห้องเย็นห้องแข็งคือใช้ไม่ได้เลยเพราะก่อนหน้านี้เราสั่งเอาไว้น่าจะประมาณสิบล้านที่เราเผื่อเผื่อเผื่อความต้องการแบบว่ายังไงก็เหลือแล้วก็พอมีประกาศปุ๊บนั่นแหละก็ตัวเบาเลย
อืมมันจากจากตอนนู้นจนถึงตอนเนี้ยมันทำให้เกิดเป็นหนี้ไหมครับพี่
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับผม <laughs> เป็นหนี้ฮะเป็นหนี้แบบแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราถ้าเราทำแบบนี้การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
เออ
แต่เป็นหนี้ยังไงเราก็เราก็ต้องสู้อะฮะเราต้องสู้เราไม่ไม่คิดสั้นแน่นอนเราไม่คิดในทางนกาทีฟเราจะคิดแบบเฮ้ยเราเป็นหนี้เราจะผ่อนชำระยังไง <coughs> เราจะค่อยๆผ่อนไปค่อยๆอ่ะเจ้านี้ผ่อนเท่านี้เจ้านี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วการประนีประนอมหนี้จากเจ้าหนี้หรือว่าจากลูกหนี้ของเราก็ดี
อืม
ลูกหนี้ของเราก็มี
ก็มี
อ่าก็มีคือเราก็เข้าใจนะฮะว่าถ้าเกิดมันมันไม่มีจริงๆอ่ะก็ต้องมีการประนอมหนี้ทำเรื่องให้มันแบบให้มันเป็นกิจจลักษณะว่าเราจะผ่อนให้เขาแล้วก็ต้องผ่อนตรงๆแล้วก็ต้องรักษาคำพูดรักษาเครดิตด้วยอะไรแบบนี้ครับ
คลี่คลายหรือยังครับตอนนี้
ฮะ
คลี่คลายขึ้นหรือยังครับ
คลี่คลายได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อ๋อตอน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมฟื้นตัวแล้วเนาะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ต้องขี้ต้องเยี่ยวเลยฮะทำงานเนี่ยคนเป็นหนี้สิบล้าน
อืม
ยี่โอ้ยยิ่งกว่านั้น
แล้วอันนี้มันเป็นหนี้กี่ล้านพี่
จริงๆมันเป็นหนี้คือ การเป็นหนี้เนี่ยมันจะเป็นเงินเงินที่เราได้มาสมมติว่าได้มาก้อนหนึ่งสิบล้านมันจะเป็นเงินหมุนในระบบธุรกิจ
ค่ะ
มันจะไม่สามารถเอาออกไปใช้ได้
อ่า
ฉะนั้นแล้วพอธุรกิจมันมันมันต้องพับลงในเรื่องของโรคระบาดที่ผ่านมาจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มันเลยทำให้เงินมันหายไปเลย
อ่า
เพราะมันมันจะต้องหมุนอยู่ในตามร้านตามสาขาตามนู่นตามที่เก็บของตามที่เก็บวัตถุดิบต่างๆตามโรงงานอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ก็ประมาณสิบล้านนะตอนนั้น
ประมาณนะตอนนั้น
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วพี่อู๊ด
ตอนนี้ก็ยี่สิบแล้วฮะ
<laughs> ทำไมเพิ่มขึ้นเลยพี่อุ๊ด
เออ
ซื้อของเพิ่ม
อ๋อ
ซื้อของเพิ่ม
และอะอะไรทำให้พี่อุ๊ดไม่ตัดสินใจว่า
ไม่หยุด
เอ้ย ก็จะลุยต่อกับมันไม่ทิ้งมันอะไรเงี้ย
เออไม่ทิ้ง
แฟนๆแล้วก็ลูกน้อง
เออ
อืม
พนักงาน
อืม
บอกพี่ทำเลยผมยังไม่เอาเงินเดือนหนูยังไม่เอาเงินเดือนยังไม่มีใครเอาเงินเดือนแต่ขอให้ร้านเราไปต่อเถอะตอนนั้นปิดไปแล้วนะแต่เราก็ยังสำนักงานเราก็ยังคงมีการประชุมอยู่ว่าจะเอายังไงต่อดีจะเปลี่ยนแผนรับมือยังไงดีจะจัดการยังไงดีกับระบบที่เราจะต้องแก้ไขและพัฒนาแล้วเราก็ถือว่าเป็นการเฮ้ยเราจะต้องเอางี้เราหาทางแก้ไขอะไรที่มันไม่ดีก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นพอถึงเวลาปุ๊บมีสาขาสาขา C นะฮะสาขาที่เป็นแฟรนไชส์เขาบอกว่าอยากเปิดอีกได้ไหมจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าเราบอกไม่ต้องเสียถ้าคุณอยากเปิดปุ๊บเปิดเลยคลีนนิ่งร้านให้มันสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเราเอา audit ไปตรวจไปเช็คไปนู่นนี่นั่นเซตระบบให้ใหม่แล้วก็ขายของต่อได้เลยเนี่ยดี
ก็อยากให้เขามาซื้อสาขาได้อยู่
ก็ยังซื้อสาขาอยู่ตอนนี้ก็เปิดเป็นแฟรนไชส์อยู่ตอนนี้ก็แฟรนไชส์อยู่ฮะ
แฟรนไชส์อืม ก็ยังมีเลขเข้ามาซื้อเรื่อยๆใช่ไหม
ยังมีอยู่ล่าสุดเพิ่งเปิดไปที่สาขาสิชล
อ่า
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเปิดที่ตะกัวป่า
อ่า อ่า
ตอนนี้กำลังอยู่ในในช่วงก่อสร้างอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็มีเชียงใหม่
พี่อูนี่ไปดูด้วยตัวเองทุกที่ไหมคะ
ไปไปดูด้วยตัวเอง
อ่า
เราจะไปเราก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคนดูแลหน้าบ้านมากกว่า
อืม
คนหลังบ้านเนี่ยภรรยากับทีมงานก็จะดูแล
อ่า
อะไรแบบนี้ฮะเรื่องของตัวเลขเรื่องของแฟรนไชส์เราก็เป็นสื่อไป
อ่า ค่ะ
เป็นสื่อเป็นให้ข้อมูลเป็นบันเทิงอะไรเงี้ยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดแฟรนไชส์ปุ๊บเราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ
อ่า
ไปคืนกำไรให้ลูกค้า
พี่อุ๊ดครับเรา
อะไรอย่างนี้จ๋า
อันเนี้ยมันมีปัญหาที่ว่าเขาเอาชื่อเราไปใช้แต่ว่าเขาไม่สั่งของเราไหม
มีโอ้อันนี้มีจริงเลยแฟรนไชส์ทุกแฟรนไชส์จะมีปัญหาเรื่องนี้
เออ
คือเอาชื่อเราไปใช้แล้วก็ไม่สั่งวัตถุดิบจากเรา
อ่าอ่า
แล้วทำให้คุณภาพมันเพี้ยน
เออ
ทำให้คุณภาพมันเปลี่ยนไป
เออเออ
จากลูกค้าที่เคยทานวัตถุดิบแบบนี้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 ที่มันเป็นของสด
ของปเองเนาะเออ
เออ
ที่เรามีอุณหภูมิช่องต้องแช่แข็งประมาณนี้ประมาณนี้มันจะคงความสดเอาไว้แต่บางทีก็ไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
อืม
มันก็ทำให้แบบได้เนื้อได้หมูที่ไม่มีคุณภาพ
เราจัดเราจัดการยังไงพี่อู
ครั้งที่แล้วก็จะมีการเตือน การเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ถ้าไม่สั่งเลยแล้วก็จะขออนุญาตยกเลิกสัญญาอะไรแบบนี้ก็
อ่า
<coughs> ให้เขาไปทำของเขาเองเลยประมาณนั้นฮะถามว่าเราอยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นไหมเราไม่อยากให้เกิดเลยเพราะการที่เราเปิดสาขาแต่ละสาขาทุกครั้งที่เราเปิดคนแฟนๆจะแน่นมากแห่กันมาทั้งอุดหนุน
เออ อืม
แห่กันมาทั้งทั้งเราก็คืนกำไรด้วย ก็ชอบชอบรสชาติของเนื้อรสชาติของหมูชอบแบบนี้แบบนี้พอเปิดไปสักพักหนึ่งมีการลดต้นทุนของเอ่อของสาขา C ซึ่งบางคนก็ ทำอาหารเป็นอยู่แล้วยิ่งรู้จักว่าเอ้ยเอานี่ออกเอานั่นออกเอานั่นออกเดี๋ยวเราไปซื้อตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นผมบอกเลยนะครับมันอยู่ได้ไม่นาน
เนาะ
คนที่เขามาทานปุ๊บพอไม่เหมือนเดิมปุ๊บเขาไม่พูดเขาไม่บอกเขาไม่กล่าว
หายไปเลย
ก็ไป
ก็ไม่รู้ว่ารักหรือเปล่า <laughs> เขาหายไปเลย
แต่มันก็จะเสียชื่อเรา
เออ
จริงๆเสียชื่อเรา
ไงพี่อู
เออ
ด้วยแล้วก็พยายามแก้ข่าวในเพจบางที
เออ
ส่งข้อความมา ใช้คำว่าคอมเมนต์แล้วกัน
อ่า
แต่คอมเมนต์แรงๆเลยนะ
อ่าอ่า
คอมเมนต์แบบว่าแบบ คือ
ยกตัวอย่าง
แทบจะแบบว่า
ยกตัวอย่างได้ไหมพี่
นั่นแหละแต่เราไม่เคยเถียง
อ่าอ่าน้อมรับเนาะเออ
เราเพียงแต่ว่าขอโทษขอโทษครับเดี๋ยวจะให้ไปตรวจสอบให้จริงแล้ว
เออ
ค่ะ
มันก็เกิดความผิดพลาดจากทางเราด้วย แต่ว่าทางเราเวลาไปตรวจสอบเขาก็ใช้ของดีหมดไง
อ่ะ
เออ
ค่ะ
เขาก็ใช้เขาก็ของเรามาโชว์
อ่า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 
แต่พอเราไปปุ๊บเขาก็ไปรับทางอื่นมาขายอันนี้ผม
เก็บ
อืม
ว่ามันเป็นผลจริงๆนะฮะท่านใดที่ทำแฟรนไชส์อ่ะไม่ใช่เฉพาะของอู๊ดนะแฟรนไชส์อื่นๆก็เหมือนกันถ้าไม่ใช้วัตถุดิบของเขาของเราที่ที่เราคิดสูตรมาเราไม่ได้แบบเราไม่คิดผสมกันเล่นๆมีการวัดมีการชั่งมีการตวงมีการทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องทำเป็นสูตร
อืม
และสูตรของเราก็ อาจารย์สอน คหกรรมเป็นคนคิดสูตรให้ซึ่งเป็นคุณป้าของผมเองนั่นแหละ
อืม
เราได้ผสมกันมั่วๆอะไรแบบนี้ฮะดังนั้นแล้ววิงวอนเลยนะครับท่านใดที่ซื้อแฟรนไชส์ไป แฟรนไชส์คนอื่นก็ช่าง ขอให้คุณรักษาคุณภาพแล้วก็ทำตามนโยบายหรือว่าหลักสูตรที่เขากำหนดไว้ให้เถอะ
ค่ะ
รับรองลูกค้าไม่หนีไปไหนแน่นอน
อืมชาบูอู๊ดเป็นต่อนี่ยังสู้ไหวเนาะเพราะเดี๋ยวนี้หมาลงหมาล่ามันมาเยอะไง
อุ้ย
โอ้
นี่จะบอกให้
เออ
เออเขาเปิด
กำลังจะทำ
ถ้าเกิด
มาแล้วเข้ามาแล้ว
กำลังจะทำเลยไหม
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
อ่าอ่าอ่า
บอกให้ว่าหมาล่าของเรานี่อ่ะเอางี้เดี๋ยวพี่ๆนักข่าวนะ
เวลา เออ เออ
ถ้าพี่ๆนักข่าวคนไหนอยากจะไปลองชิมดูเดี๋ยวจะหาว่าเราโกหก
เออ
เออ
ไปเลยครับไปแล้วก็ให้ให้คอมเมนต์เองเลย
เออ
อยากท้าหมาล่าของอู๊ดเป็นต่อเลย
เออ
น้ำซุปหมาล่าเราเราใช้หมาล่าจากเสฉวนแบบสูตรนั้นตรงๆจริงๆจังๆเลย ชาคิดบอกเฮ้ยพี่ผมกินมาหลายที่นะ พี่ไม่ให้ที่หนึ่งเลยว่ะอ่า
นะ เออเออเออ
เอ๊ะชาคิดโกหกหรือเปล่าถ้าอยากรู้ลองไปชิมหมาล่าอู๊ดดู
เออ อ่าของเราก็มี
อ่าหมาล่าเรามีก่อนเพื่อนด้วยซ้ำ
เออ อ่า
เอ
เอาเวล่ะ
มีนานแล้ว
อ
เวล่ะเออเราต้องมีก่อน
โอเค ครับผมขอบคุณครับ
ไปนะพี่ๆขอบคุณครับ
อ่ะ